สวัสดีเจ้า สวัสดีสาวๆ ทุกคนเลยนะเจ้า วันนี้หญิงก็มีเคล็ดลับนะเจ้าดีๆ สำหรับสาวๆ ตี้มีปัญหาเกี่ยวกับผมร่วง ผิวหมองคล้ำนะเจ้า ต้องบอกเลยว่าน้องเป๋นคนนึ่งตี้มีปัญหาเหล่านี้ และน้องก็ได้กิ๋น Collyj Collagen เจ้า ได้มาประมาณ 7 วันแล้วเจ้า ต้องบอกเลยว่า จากตี้เฮาอะค่ะ เป๋นคนตี้ผิวอะขาวอยู่แล้ว แต่เป๋นผิวตี้บ่ค่อยเรียบเนียน แล้วก็ดูขาวแบบไม่ออร่าเลยเจ้า น้องก็เลยได้ลองกิ๋นตั๋ว Collyj Collagen ต้องบอกเลยว่ารสชาติเขาอร่อยมากๆ เลยเจ้า บ่คาวนะเจ้า แล้วก็บ่เหม็นด้วยเจ้า ทานแล้วบ่อ้วนเจ้า บอกเลยว่ามีน้ำตาล 0% เจ้า แนะนำสาวๆ ตี้มีปัญหาเหล่านี้นะเจ้า ลองทาน Collyj Collagen ดูเจ้า อย่าลืมไปหาซื้อกั๋นนะเจ้า